ยังไงจ้าถามก่อนนะ
โอ้
คุณตาไงถามคุณตายังไงถามคุณตาก่อน
ให้กำลังใจคุณตาแสนดีค่ะ
ถามคุณตาก่อนคุณตาเป็นยังไงจ้า
ถามคุณตา
อะไรไงคุณตาถามคุณตาก่อนถามคุณตายังไง
อืม ถามยังไง ถามยังไงโอ้จุ๊บจุ๊บให้กำลังใจคุณตา
ไหนตายังไง
โอ้
อืม โอ้ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ ดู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 ลากขาไปแล้วค่ะ โอ้หนูไม่ไปเหรอ <laughs> เขาไม่ไปนะคะ รู้ว่ายายยังมีบ้าน กลับบ้านยังไงขายังลอยอยู่เลยน่ะ กลับบ้านน้องนางกำลังใจคุณตาก็อยู่กับตานานนานนาน โอ้ยขอขอโอ้ยน้องนาง สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ สวัสดีวันอังคารค่ะ วันนี้มาเจอกันตอนเย็นเลยนะคะ แม่แม่ อ่าอาบน้ำพาลูกนางไปเที่ยวค่ะ <laughs> เดินเล่นเข้าข้างในหมู่บ้านสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าพุงใหญ่มากเลยตอนนี้ นะคะ เอ่อ เอ้า ทำไมกลัวต้นมะม่วงเหรอลูก ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลย นั่น เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ดึงหางอีกแล้ว <laughs> ท่านี้มาอีกแล้วค่ะ <laughs> ทำไมเวลาเดินหนูต้องจอดดึงหางตลอดเลยลูก ไป ไปกันต่อนะคะ วันนี้ก็จะไปแวบๆดูคุณตาด้วย แต่ว่าก็ยังเข้าไปใน เอ่อเขาเรียกว่าไง เข้าไปในพื้นที่บ้านคุณตายังไม่ได้ เพราะว่า เนื่องด้วยที่ว่า เอ่อ ในบ้านคุณตาเนี่ย มันก็ยังมียา นู่นนี่นั่นอยู่อาจจะติดอยู่ในพื้นในนู้นของเขาลูกของเขาไม่เอาไม่เอาไม่เอา no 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 ของเขาไม่ได้ ของเขามีเจ้าของเรากินไม่ได้ <laughs> โอ้ยไม่ได้หักนะคะแม่แม่ ลูกแค่สัมผัสนะคะ ไม่ได้หักนะคะ อ่าโอเคไปค่ะ คือเห็นอยู่ข้างถนนก็เข้าใจว่าจะกินได้ <laughs> นะคะ จะกินได้เออจะนู่นนี่นั่นแต่ว่าเอ่อก็เป็นที่ของเขาที่เขามีเจ้าของเนาะแม่แม่เขาปลูกไว้นะคะเออถ้าเป็นเราปลูกไว้แล้วมีคนมากินเราก็ไม่โอเคเหมือนกันอันนี้ก็เข้าใจใจเขาใจเราเนาะแม่แม่นะคะอ่าแต่ถ้าว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแบบว่าเครืออะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เออเราก็ยังกินได้แต่ถ้าว่าไอ้ที่เขาปลูกไว้เนี่ยก็จะไม่ให้ลูกกินเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ อย่างที่ว่าแหละเนาะแม่แม่ใจเขาใจเรานะคะ อ่ะไปกันลูก ทำไมอีก หางนี่เนาะ น้องจะดึงให้โหลนหมดเลยบ่ลูก สรุปไม่มีขนหางแล้วนะคะ แม่แม่เป็นสาวที่ <laughs> ขนหางยาวหนึ่งนิ้ว <laughs> ขนหางยาวหนึ่งนิ้วนะคะ ป๊าดมะละกอแม่แม่ดูค่ะ ดกมาก ไป เราไปกัน เดินเที่ยวเข้าข้างในหมู่บ้านมากค่ะกลัวจะลืม เดี๋ยวลืมหมดแล้ว อ่ะแล้วว่าไปหายาย <laughs> เดินเข้าไปเลยแหละเนาะเคยได้กินแล้ว ยังเข้าไม่ได้ดอกลูกต้องเปิดประตูก่อนอีกข้างนึง อืมดูค่ะ อยากเข้าแต่ว่า ประตูอ่ะ ไปค่ะ พอดีน้องนอนอยู่นะคะ แม่แม่เล่นกับน้องยังไม่ได้ เดี๋ยวพี่ตาแป๋วกรี๊ดมาวิทนึง เดี๋ยวน้องตื่นค่ะ <laughs> ก็ให้น้องนอนก่อนนะคะ เราจะได้อัปเดตอาการคุณตาแสนดีด้วยเนาะค่ะ แม่แม่สำหรับ เย็นวันอังคารวันนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ กินหญ้ากินอาหารได้ไหม โอ้ถ่ายกองโตเลยอย่าไปใกล้มากนะ ไปใกล้คุณตามากยังไม่ได้กลัวบางทีลูกนางวิ่งไปชนคุณตาค่ะแม่แม่ <laughs> คิดว่าแต่จะเป็นเหมือนพ่อแสนนะคะ
ถามคุณตาคุณตาเป็นไงบ้างถามคุณตาก่อนไหนคุณตาถามคุณตาก่อนสิ
เออ โอ้โหกลับกราบคุณตาเลยเหรอ
ไหนคุณตาถามคุณตาก่อนไหนคุณตาเป็นยังไงจ้าถามก่อนไหน
<laughs> โอ้
คุณตาจ้าไหนถามคุณตายังไงถามคุณตาก่อน
ให้กำลังใจคุณตาแสนดีค่ะ
ถามคุณตาก่อนคุณตาเป็นยังไงจ้า
ถามคุณตา อ
อะไรอะไรคุณตาถามคุณตาก่อนถามคุณตายังไง
ืม ถามยังไง ถามยังไงโอ้จุ๊บจุ๊บให้กำลังใจคุณตา
ไหนถามยังไง
โอ้โหก็ เขาก็ถ่ายดีอยู่นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นี่นะคะอ่าถ่ายของเขานะคะ ถ่ายดีอยู่ค่ะ แล้วก็ น้องนี่ก็ว่าเขาก็ยังยังหางก็ยังบวมอยู่นะคะ ด้วยอาการแพ้น้ำเกลือนะคะ แล้วก็ แต่เขาก็ยังกินได้ดีนะคะ อันนี้มีแต่ต้นหญ้านะคะ แม่แม่ไม่ใช่เศษสกปรกนะคะ มีแต่ต้นหญ้าเลย แต่เพียงว่า หญ้าคุณตาเนี่ยต้องให้กินแห้งๆหน่อย เนื่องจากช่วงนี้หน้าฝนถ้ากินหญ้าเปียกก็จะเสี่ยงท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียนะคะ อ้าวเขาไปร้านยายแล้ว เราไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาไปเดินไปร้านยายแล้วนะคะ ไหนยายเขามีอะไรให้กินบ้างคะวันนี้ โอ้โหมาถึงกราบเลยเหรอคะ โอ้กราบยายเลยแล้วนั่งลงเลยนะ โอ้ยายเขามีอะไรให้กินหรือเปล่าวันนี้โอ้หันมามองแม่ด้วยแม่ไม่รู้หรอกนะว่ายายเขามีของกินหรือเปล่า แล้วหนูก็ไม่ยอมไปไหนเลยนะ ไม่ยอมไปไหนนะคะจนกว่ายายจะให้ของกิน โอเคโอเคโอเคค่ะชนประตูยายไม่ได้นะคะ เออใจเย็นๆก่อนโอ้ยายมาแล้วค่ะโอ้โหโอ้ยายได้ฟักทองให้กินค่ะแม่แม่เอากินด้วยตดด้วยบ่ลูก <laughs> ยายได้ฟักทองให้กินนะคะวันนี้ถ้าไม่ได้กินก็ไม่กลับนะคะต้องได้กินอย่างใดอย่างหนึ่ง พอดีผลไม้ยายหมดนะคะวันนี้ได้กินเป็นฟักทองไปเนาะค่ะ
ค่าก่อนขอบคุณค่ายังไงจ้าสวยสวย
โอ้โหขอบคุณค่ะยายจ๋าโอ้กราบกราบถึงดินเลยนะนั่น <laughs> เออน่ารักให้ยายดูด้วยค่ะ
น่ารักลูก อะไรคุณครูน่ารักคุณครู
อืม
ขอขอถึงถึงถึง
<laughs> ขอแล้วขออีกค่ะแม่แม่
ถึงถึงอาจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยจ้าสวย
โอ้ยายจ๋าขอนะคะ โอ้ยยายให้กินฟักทองนั่นไงรีบเกิน รีบโพดค่อยๆกินค่ะลูกโอ้ยแสบแสบแสบปาดคือแสบเถอะเนาะยายจ๋าอืมโอ้
อ่ะเพื่อกันเราอ่ะ
หมดแล้วค่ะ กินเสียงดังมากเลยผู้สาวนี่เนาะไปยายให้กินสามลูกเลยค่ะแม่แม่จุใจเลยในวันนี้ รู้อีกนะคะ ว่ายายกำลังเอ่อผ่าให้ <laughs> ไม่ไปนะคะ แม่แม่ไม่ไปอันนั้นดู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 ลากขาไปแล้วค่ะ โอ้หนูไม่ไปเหรอ <laughs> เขาไม่ไปนะคะ รู้ว่ายายยังมีของกินอยู่นะคะดูค่ะ โอ้โอ้ยหมดแล้วค่ะ
ป้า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 กลับบ้านเยอะเยอะ
มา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 
ป้าป้าป้ากลับบ้านป้า
ไปไปไปกลับบ้านเรากันค่ะหมดแล้ว กลับบ้านกันหมูอ้วน กลับบ้านยังไงขายังลอยอยู่เลยน่ะ กลับบ้านน้องนาง <laughs> หมดแล้วยายหมดแล้วปาปาปากลับบ้าน ยังนะคะ ยังคิดว่ายายเนี่ยยังมีของกินให้อยู่ พอดีเขาเห็น
ยายยายว่าอะไรนึกยาย
เขาเห็นเอ่อฟักทองอยู่ในถุงอยู่นะคะ คือคือฟักทองอ่ะ ยังไม่หมดนะคะ แม่แม่ก็ก็คิดว่า เอ๊ะทำไมยายถึงไม่ให้กินจนหมดนะคะ แต่ว่าน้องนิกก็ไม่อยากให้กินเยอะเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ให้เขากินพอแต่แบบว่า พอแต่หายอยากเนาะค่ะ เออจะให้กินไปสิบลูกก็ไม่ไม่ดีกว่านะคะเอาแบบสองสามลูกพอแต่กรุบกริบเป็นลูกเล็กนะคะ ลูกเล็ก
มานี
อืมจะไปเล่น่น้ำจะไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำทำไมลูกกลับบ้านเรากัน
กำลังไงกำลัง
ให้กำลังใจคุณตาก็อยู่กับตานาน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  <laughs> จะวนไปหาคุณตานะนี่
กำลังไงกำลังกำลังไงกำลัง
อืม
กำลังไง
อยู่กับคุณตานานไม่ได้ค่ะ แม่แม่น้องนิกกลัวคุณตา เอ้ยขอขอโอ๊ยน้องนาง <laughs> น้องนิกกลัว ลูกนางจะวิ่งไปชนคุณตา พอดีคุณตาก็เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ กลัวว่าแบบเขาจะเล่นแบบพ่อแสนสุขอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาชอบมุดชอบดันชอบชนอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นพ่อแสนก็ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่ากับคุณตาเขาก็เพิ่งเขาก็เพิ่งดีดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ กลัวว่าแบบไปชนปุ๊บว้ายคุณตาเมื่อยกว่าเดิมอย่างนี้เนาะแม่แม่ก็เลยว่าอยู่ใกล้กันแต่พอกรุบกริบก่อนนะคะ ไปกันเลย กลับบ้านเรากันค่ะ วันนี้ว่าจะเดินไกลหน่อยแต่บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยค่ะ ครึ้มตั้งแต่เช้านะคะ เอาอีกแล้ว หนูจะจอดดึงขนหางแบบนี้ไม่ได้นะลูกแล้วพุงใหญ่มากเลยนะนั่น พุงใหญ่มาก โอ้โห
ป้าป้าป้าเยอะเยอะป้า
โอ้โห ใครเอาอะไรไปไว้ในพุง
อะไรว่าหล่อเลยเอาเอาเอา
ใครเอาอะไรไปไว้ในพุงแล้วทำท่าอะไรเนี่ย จอดทำอะไร จอดทำอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย อู้ตุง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 อ้วนมากเลย โอ้โห ดูเอาเถิดค่ะแม่แม่ เออเอา ไปไปกลับบ้านน้องมาจอดทำอะไรแบบนี้ลูก <laughs> เขาไม่ได้ทำไอ้นู่นนี่นั่นนะคะ แม่แม่เขาดึงเขาจอดดึงขนหางนะคะ ดึงขนหาง โอ้ยเนาะ เดี๋ยวจะตัดออกหมดแล้วล่ะค่ะนี่ ดึงบ่อยป่านนี้ <laughs> เออจะไม่ยาวเหมือนคนเขาสักทีหรอกนะคะ แม่แม่เพราะว่าเขาชอบดึงนะคะ ไม่รู้ทำไมถึงชอบดึงขนาดนี้ แต่ก่อนว่าอยู่กับแม่โดเห็นแม่โดดึงก็ดึงตามแม่โดแต่ทุกวันนี้ไม่ได้เห็นแม่โดดึงแล้ว แต่ก็ยังดึงอยู่อีกนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ก็ แบบไม่ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไปติดดึงขนหางมาขนาดนี้ไม่ลืมเลยนะคะ วิชานี้ แล้วก็วิชาปลดโซ่อีกหนึ่งวิชานะคะ ที่ เขาเขาแบบ เขาไม่ลืมเลยนะคะ ไม่ลืม วิชาปลดโซ่นี่อีกหนึ่งกับวิชาดึงขนหางนี้แหละค่ะ ที่ติดตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร มายังไงก็มาอย่างนั้นนะคะ <laughs> ไม่มีว่าแบบเออหนูลืมแล้วช่วงนี้ ช่วงต่อไปหนูไม่ลืม มาทุกรอบนะคะ แม่แม่มาทุกรอบ ไปกันเถอะเรา ปูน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  เดี๋ยววันหลังวันหน้าวันต่อไปก็จะได้ไปเดิน ข้างในศูนย์โคชศึกษาบ้างค่ะ แม่แม่สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะ ในหมู่บ้านบ้าง ข้างหน้าหมู่บ้าน ข้างในศูนย์โคชศึกษาบ้าง โอ้ หนูเก็บถึงแล้วดูท่าดูท่าค่ะ มืออาชีพมาก กินใบมะม่วงนะ โอ้ เก็บใบมะม่วงแบบฉบับอ้วนๆ เคยเห็นพ่อแสนทำเขาก็ทำตามนะคะ เวลาไปกินต้นไทรค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งพัฒนาการที่ทำให้เขากล้าที่จะหยิบหาของกินเองนะคะ ไม่ใช่ว่า อุ๊ย ไปตรงนู้นตรงนี้หนูหยิบถึงไหม หนูยังตัวเล็กอยู่ หนูยังกลัวอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราสอนเขาแบบนี้เขาก็จะรู้นะคะ รู้ กล้าทำด้วยนะคะ กล้าทำ
ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้นในทหารทหารเดินยังไงทหารเดินยังไงบนสูง ขาซ้ายขวาก่อนขวายกเข้า ซ้ายตรงไหนขายกขา
ทำอะไรอ่ะ
เอาขวายกขวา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  เออมามาซ้ายมาซ้าย ซ้ายสู้ซ้ายเออสู้ขวามาขวา
อืม ซ้ายขวาซ้ายเหรอ รักไก่นะ มีเด็กรักไก่
ขวามาขวา
<laughs>
ขวามาขวาขวาซ้ายมาซ้าย
อืมแล้วไปถูต้นพุทราก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ลูกนางด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เขาถูต้นพุทราอันเป็นที่รักของเขาก่อนค่ะ เดินผ่านเป็นไม่ได้นะคะ ต้องจอด ไม่จอดไม่ยอมค่ะ อืม ถูให้สะใจไปเลยลูก อือหือ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ